สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เสือนะครับซูเปอร์สตาร์เทรนเนอร์ของประเทศไทย ก็
ขนาดนั้นเลย
คือผมบอกคือจริงๆแล้วพี่เสือจะมีแบบว่าลูกค้าที่เป็นแบบสาวๆอ่ะที่เข้ามาแบบว่าปั้นหุ่นกันเยอะมาก
<laughs> อ่า ส่วนมากก็มาก็แบบอยากได้ก้นอยากได้ซิกแพคอะไรประมาณนี้แล้วก็ริมข้างบนดูผอมๆหน่อยลีน
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมี พี่ดิวนะครับนี่นาง warm อยู่
บอกแบบ
warm ก่อนเพราะว่า
ละครเจ็ดสี
ผมบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ที่ผมเลือก EP ที่แบบว่าพี่เสือกับพี่ดิวเข้ามาเนี่ยเพราะว่า เวลาเราเอานักกีฬามาออกอะพี่คือคนดูเขาก็จะแบบเข้าใจแต่นักกีฬามันต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าพี่เสือเนี่ยเวลา train แบบว่า ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงปกติเนี่ยแล้วหุ่นเขาเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยพี่เสือจัดโปรแกรมยังไงกับเขาอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยนะว่าจริงๆเวลาผมมาเล่นที่เนี่ยที่สแมัชตอนนี้อยู่ที่สแมัชยิมนะครับก็ผมจะเห็นพี่เสือแบบว่า train ลูกค้าแบบว่าโปรแกรมไม่เหมือนการเล่นของนักกีฬาคือนักกีฬาเขาจะเล่นแยกส่วนถูกไหมพี่
ก็จะแปลกไปไม่เหมือนนักกีฬาเพราะว่าอย่างนักกีฬาเนี่ยเขาจะต้องเล่นวันละส่วนวันละส่วน แล้วโปรแกรมเขาก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยแต่ส่วนผมเนี่ยคือคนทั่วไปถ้าจะให้เขามาเล่นวันละส่วนเหมือนนักกีฬามันไม่ได้
อืม ครับ เพราะเขามาทุกวันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วมาทุกวันเงี้ยแล้ว คือปัญหาคือถ้าเล่นวันละส่วนวันหนึ่งสี่ท่าอัดแต่ขาแต่ก้นอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ระบมอีกวันสองวันก็มาไม่ได้เพราะว่าร่างกายเขาซ่อมแซมไม่ทันเขาไม่เหมือนนักกีฬา
อ๋อ
แม้กระทั่งการกินหรือการพักผ่อนหรือบางทีชีวิตการทำงานเขาว่าไม่เหมือนเรา
ครับ เพราะพวกนี้เขาคนปกติเขาเป็นปาร์ตี้มีอะไรอยู่แล้วนักกีฬาเขาไม่ไปอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อผมรู้แล้วเมื่อกี้ที่พี่เสือพูดอะคือ สมมติว่าที่เราเล่นแยกส่วนถูกไหมพี่สมมติว่าเราปวดขาปวดก้นอีกวันเราก็เล่นช่วงบนใช่ป่ะแต่คนปกติอะเขาไม่มาเลยเพราะว่าอ๋อ
อ่า ใช่ ไม่มาเลย พอรู้สึกโหปวดปวดบางคนนี้แบบมาครั้งแรกแล้วแบบแทบจะถอดใจ
อืมอืม
ขนาดว่าเล่นเบาๆไปเพราะว่าอะไรปวดคนไม่เคยไง
ครับ อืม
คือไม่ใช่นักกีฬาความอดทนอ่ะแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
และชีวิตเขาอ่ะบางคนทำงานออฟฟิศ
อืม
มันไม่ได้ตั้งแต่การพักผ่อนการทานการอะไรหลายๆอย่างคือ
ครับ
ใช่ไหมพอตกค่ำๆไป meeting
อ่า
เรียบร้อย
ครับ
ดังนั้นการซ่อมแซมมันน้อยมากเลย
อืม
แตกต่างมากกับนักกีฬา
ครับ
อย่างเรากินนอนพักผ่อนซ้อม
อ่า วันๆเราตื่นจากยิมด้วยพี่
ต้อง
แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโมเดลวันนี้พี่ดิวผมบอกเลยว่าที่ผมเลือกพี่ดิวมาเนี่ยเพราะว่า ผมเห็นตั้งแต่พี่เขามาเล่นแรกๆอ่ะคือแบบว่าหุ่นเขาเปลี่ยนเยอะมากเราก็เลยแบบอยากรู้ว่า
หมูไหม
คือแบบว่าผู้หญิงที่แบบว่าผู้หญิงจะกลัวการเข้ายิมหรือไม่ขี้เกียจอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบว่ามายิม
<laughs> หมู เป็นผู้หญิงที่กระโดดได้ทุเรศมาก <laughs> ที่เจอมา
แล้วเดี๋ยวผมนะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะลองซ้อมในโปรแกรมพี่เสือด้วยที่แบบว่าพี่เสือ
<laughs> อ่า
train ผู้หญิงดูดิว่าตัวใหญ่เงี้ยเวลาไปเล่นโปรแกรมอย่างนั้นอะ จะต่างกับที่ผมเล่นมาเดี๋ยวผมจะบอกตาม feel เลย ก็สวัสดีครับอยู่กับพี่ดิวนะครับก็ ผมถามก่อนว่าพี่ดิวเล่นกับพี่เสือหรือเข้ายิมอะมานานยัง
ประมาณจริงจังประมาณห้า 5 เดือนเกือบ 6 เดือนประมาณนั้น
อืม จริงจังนี่คือจริงจังเลยไหมอาทิตย์หนึ่งมากี่วัน
จริงจัง 4 วัน 4 วันจันทร์อังคารพุธเสาร์
อ่า อ่า
ใช่
แล้วก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่คือไปเที่ยว
พฤหัสศุกร์ ไม่วิ่ง
วิ่งครับ
วิ่งแบบพี่ตูน
อ๋อ
ไม่แต่ก็เพิ่งมาวิ่งแบบเอาจริงๆจังๆเนี่ยเพิ่งมาวิ่งแบบ เดือนกว่าๆที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเออไม่ต้อง
อืม
cardio อะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมเพราะผมบอกเลยอย่างลูกค้าผมนะ เวลาเล่น weight อะเราเต็มที่อยู่แล้วแต่คนที่มักขี้เกียจเขาคือจะขี้เกียจ cardio
ใช
แต่พอ่ พี่รู้สึกไหมว่าพอเวลาพี่ cardio แล้วอะร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไวกว่าที่เราเล่นอย่างเดียว
ใช่ใช่
แล้วกินได้เยอะขึ้นไหม
หิว
อ่า
หิว
วันนี้พี่กินกี่มื้อ
เอาจริงๆอ่ะมันก็มันจริงๆอ่ะพี่เสือเขามีโปรแกรมให้แหละ
อืมอืม
อาหารนะ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราอ่ะเป็นนัก ทดลอง
อ่า
ก็ลองแบบลองถึงขนาดว่าเคยแบบทำ IF อ่ะ
ครับ
ไม่กินข้าว
อืม
แล้วมาเล่น
เป็นไง
โอ้โห
วูบ
ไปหวันเลย
เออไปหวัน
ไปหวันเลยคือแบบมันไม่มีแรง
ก็แล้ว อ๋อไม่มีแรง
ใช่ไม่มีแรง
อ๋อแสดงว่าพี่เคยแบบโปรแกรมอย่างอื่นอะไรมาหมดแล้ว
เคยทะลึ่งแบบเฮ้ยกินวันละมื้ออย่างเงี้ยก็เคย
อ่าแล้วสุดท้ายก็คือแบบว่าก็คือกินเหมือนแบบซอยมื้อนั่นแหละถูกป่ะหิวก็กินถูกไหม
ใช่ สุดท้ายคือที่พี่เสือแนะนำมาดีที่สุด
แต่พี่เสือพี่ไม่ได้แบบชั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่ากะกะเอา
ก็ให้เขาคำนวณเอา
ช่างแต่ดิวช่างดิวช่างค่อนข้าง
อืมอ๋อ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคือผมบอกก่อนว่าอย่างผมอะเวลาผมพูดในคลิปว่าหรือพี่เสือก็ตามที่ผมบอกผมไม่ชั่งอะเพราะเราชั่งมานานแล้วเรากะด้วยตาเป็น
เออมันกะได้ใช่
เรากะด้วยตาเราจะรู้แล้ว
คือแบบที่ผมบอกในคลิปหลายคลิปอะผมรู้แก๊ปว่ามื้อนึงอะผมกินได้เท่าไหร่แต่อย่าง
อย่างเงี้ยช่างไปสักพักเขาจะรู้แล้วอ๋อประมาณนี้ประมาณนี้เวลาไปข้างนอกอ่ะมันก็จะสะดวก
อ๋อเพราะว่าอย่างนี้แสดงว่าเวลาพี่ไปกินข้าวนอกบ้านนี่พี่ก็ต้องแบบกะด้วยตาก็พอรู้
สมัยก่อนพกตาชั่งไปเลยจ้า ช่วงแรกๆคือถามว่าทำไมเราต้องทำขนาดนี้เพราะพูดตรงๆว่าเรากะไม่เป็นแล้วเรากลัวว่าสิ่งที่เรามองว่ามันน้อยเกินไปอ่ะแต่จริงๆมันกินเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อ๋อ กินตามอารมณ์
ใช่มันผู้หญิงอ่ะมันจะมีความแบบฮอร์โมนสวิงนึกออกปะ
อ้างอ้างอันนี้อ้างอ้างมัน
เรื่องจริงเคยร้องไห้ด้วยนะ
เป็น จริงเหรอ
ร้องไห้ว่าแบบเชี่ยกูอยากกินแบบฟักทองอะหาไม่ได้อะแบบเสียใจอะเออแบบอ๋อเอ้ยจะเป็นเมนเปิดดูปฏิทินใช่ฉันกำลังจะเป็นประจำเดือน
อ่า
บ้าหรือเปล่า
อ๋อ เออ
ไม่มีฟักทองกินร้องไห้
ก็มันหามาซื้อไม่ได้
ก็นี่นะแต่ผมบอกเลยเดี๋ยววันนี้มาดูโปรแกรมว่าที่พี่เสือ train พี่ดิวอ่ะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูว่าแต่ส่วนใหญ่ที่พี่บอกว่ามันจะมีแบบพวกแอโรบิกอะไรอย่างนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
bodyweight ผสมเข้าไป
เพราะผมบอกเลยนะกล้ามตัวอย่างผมอะแม่งเหนื่อยง่ายได้แต่ยกหนักๆแต่พอไปเจอพวก bodyweight เนี้ยตัวใครบอกว่า bodyweight เล่นแล้วไม่ขึ้นนะผมเถียงตายเลย จริงเพราะว่าเนี่ยพี่เขาหุ่นเปลี่ยนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ตารางซ้อมเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอเค อย่างเงี้ย พอเล่นมาลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะเห็นแล้วว่าอะไรที่เขาเปลี่ยนไปบ้างไม่เปลี่ยนบ้าง
ด้อยใช่ไหมอ๋อ
ทีนี้เราก็ หลังๆเนี่ย5 เดือน6 เดือนหลังเนี่ยสิ่งที่เราทำคือเปลี่ยนโปรแกรมที่เราเขาซ้อม
ครับ
ประจำ
อืม
เราจะเห็นแล้วว่าข้างบนเขาลงยากแต่สิ่งที่ผู้หญิงลงยากที่สุดคือพวกสะโพก
อืม ตรงนี้ อ่า
ต้นขาใน
ครับอ๋อขาด้านในคือตรงนี้
ดังนั้น ใช่ขาหนีบ
อ่า ขาเบียดอ่ะขาเบียดอ่า
ดังนั้น โปรแกรมที่ใส่เข้าไปก็คือเพิ่มการทำงานของต้นขาด้านในแล้วก็สะโพกแล้วก็ก้นแค่นั้นเอง
ครับ ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นตัวแรกพี่ให้เล่น leg press
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเล่นข้าง upper ก่อนพอมาเจอ lower ไม่ไหว
อ่าจริง
ก็ เลยเน้นให้มาเล่นที่ lower แล้วไล่ไปที่ upper
อืม
มา อาขากว้าง
เนี่ยครับพี่เสี่ยวจะให้วางขากว้างเป็น wide stance ซึ่งมันจะได้ตรงเนี้ย อ่า
5 ที ไปจาก30 ที 2ลมหายใจเข้าลึก3 4 ไปช่วย
7 8 9 10
แต่สำหรับคนที่เล่นแรกๆนะครับไม่ต้องหักโหมแบบนี้เพราะอย่างเงี้ย เขาผ่านมาหลายเดือนแล้วเขาแบบผ่านการฝึกมาเยอะ
หรอ
ได้ มีเดียว
หรอ
ไป
คุณไข่คุณไหนคุณบอกคุณจะมาเล่นกับเรา
ถ้าต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมโดนเพื่อนอ่ะ
เออ
โดดสวยอยู่ด้านหน้าเลย มา
2 4เท่ากับ60 ทีหายไป3เซต
เอาไป
ก็
1 2 3
ใครบอกกล้ามเนื้อเราไม่ได้ฝึกมาเพื่อโดดนะครับ <laughs> เราเป็นนักกล้ามครับเราต้องเวทเน้นเวทครับไม่ได้เน้นโดด
7 9
เออ
โอ้โห
สบาย
สบาย
นี่ผมเล่นกับเขามาตลอดนะ4 เซตเนี่ย เดี๋ยวไปตัดเอา
โกหกตกนรก
หน้าแดงเลยเนี่ย
ทำไม
เล่นคล้ายๆบาร์แต่อันนี้เป็นเครื่อง
อ่ะฮะ
มันก็จะง่าย
อ๋อคือพี่เน้นไปที่ก้นนี่ด้วยใช่ไหม แล้วผู้หญิงอะพี่ผมถามหน่อยเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องขมิบก้นไหม
ถ้ามี
อย่าให้คำไปดู
อืม
เพราะทุกคนคือผู้หญิงอ่ะส่วนมากอ่ะ เล่นแล้วจับ feel ไม่ได้เพราะอะไรเขาเกร็งกล้ามเนื้อไม่เป็น จะไม่เหมือนเราอย่างเราเนี้ยเราสามารถเกร็งกล้ามเนื้อแต่ละส่วนได้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่ผู้หญิงไม่รู้ว่าเกร็งคืออะไร อย่างก้นอ่ะ เขาก็เกร็งไม่เป็นดังนั้นการบอกว่าขมิบปุ๊บ
อ่า
นี่ ต้องให้เขาฝึกบ่อยๆ
ยังไงนะลืม
ย่อ ต้อง ขยับตัวเดินหน้าหนึ่ง โอเคอ่ะ ขึ้น เก่งก้นโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเนี่ยคือการเกร็งก้นบางคนไม่รู้ขึ้นมา เฉยๆอ่ะมันก็จะไปได้แต่หลังอย่างเดียว
อ่าอ่า
ดังนั้นก้นไม่ได้ ก้นยังไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเขากลายเป็นว่าเขาเล่นหลังอย่างเดียว อันนี้มันได้ทั้งก้นแล้วก็หลัง รับหนึ่ง เนี่ย
เท่าไหร่เนี่ยพี่
20 ที
นึกว่า30
เดี๋ยวให้น้องเขาพ่วงเป็นหลังจำหลังจำก็คือยืนอยู่บนแท่นนี้เลยแล้วก็จำขึ้นไป
อืม พ่วงพ่วงพี่เสือบอกพ่วง
เอา ข้างละ10 ทีเพราะมองดูจากหน้าแล้วข้างละ10 ที ข้างละ10 ที ขึ้นมาเลยเนี่ยร้าน
6 7
เรียบร้อย เนี่ยยังเฮฮาได้อยู่เนี่ยยังได้อีกเยอะ
ใช่เดี๋ยวไป upper กับ lower ผสมกัน
คนพูดไม่ทำ
อ่า
คนทำไม่พูด
ไม่มีเวลาได้พูด
อ่า เอาต่อไปเล่นช่วงบนแล้วแต่เดี๋ยวมี ล่างนิดหน่อย
มีใช่ผสมกัน
ก็พี่เสือเขาตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่น upper แล้วก็มี lower นิดนึง
นิดนึง
สุดท้าย combo ไป squat อีกแล้ว ก็เมื่อกี้พี่ให้ยังไงนะพี่ก็คือ
เป็นบาร์ครับ
ครับ
จะเล่นจะเป็น bar row ก่อน
อ่า
ย่องไปนะ เสร็จปุ๊บ เป็น shoulder ลงมาแล้วก็ตบด้วย squat
อ๋อ
แต่เวลาเล่นจริงจะต้องยืนขาข้างไง คือจะให้เล่นตามสรีระของเขาคือจะเน้นด้านข้าง
ครับ อ๋อเพราะว่าเขาเน้นตรงนี้นะอ๋อ
แต่ ใช่ วันหนึ่งก็จะให้เขาเล่น leg press นี่แหละแต่อาจจะเป็นขาแคบเพราะว่าให้ด้านข้างมันทั้งนั้น
อืม ดึงเสร็จแล้วบิดเลยนะดึงเสร็จแล้วบิดขึ้นไหล่เลยนะ
ดึงเสร็จยังไง
ดึงเสร็จปุ๊บแล้วนี่เลยนะโอเค
โอเคได้ได้ได้
ดึงเสร็จแล้วม้วนขึ้นมาเลย
ไป อีกที
เดี๋ยวจะดูว่ามันจะพร้อมไหมนะคะ
หนึ่ง
อ่า
1 2 3
สอง ไป อ้าวขึ้น นั่นแหละ
เอ้ยลืม เอ้ย
เห็นไหม
อ่ะตาม
โอเคผมอยู่กับตัวเองละ
ไป
เออ ทำไมเราเหมือนเด็กเล่นกันเลย
ขึ้น มาสองที่
อ่ะยังไม่ครบเหรอ
ยังไม่พอ
คุณไข่เราว่ามันครบแล้วนะ
โอเค
โอ้นี่ไม่ได้ทั้งตัวนะพี่เนาะนี่หมดเลย
full body full body
สนุกสนุกอันนี้สนุก
เล่น superset นี่ อ๋อ แต่ปกติเวลาพี่หนักๆพี่ก็แหกปากบ้างใช่ไหม ไม่งั้นไม่ไหวใช่ไหม
ร้องเลยอ่ะ
แน่นอน
เออ
แต่เวลาแหกปากมันไม่พอ มัน
ก็เลยเงียบๆดีกว่า เสียงเราห้าวอะ
คือ มัน เรารับไม่ได้อ่ะ
ฮะ
โอเครับได้รับได้ คือถ้าร้องทีก็หันผู้ชายหันทั้งยิมอ่ะ ที่ เห็นหน้านิ่งๆเนี้ยหายใจทางเหงือกนะ
เออ
โอเค ร้องได้
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกร้องสร้างสรรค์อ๋ออย่างเงี้ยถ้าแบบ
ได้ลองร้องแบบที่เคยร้อง
อะไรเงี้ย สร้างสรรค์
ทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปค้างไอ้อายทำไม มันเขิน
มันแล้วแต่ท่า
ไปมาไปมาโอเค
แต่พี่ให้ได้4เซตหมดเลยใช่ไหมทุกท่า4เซตหมด
ลึกๆเหยียดแขนให้ตึง คนขอ เหยียดแขนให้ตึงเลย ตึง
อ๋อ แรกๆนะมายิมนะแบบว่าอยากเอ้ยมาดูผู้ชายเว้ย
อุ้ย
ทุกวันนี้ผู้ชายในนี้แม่งจะลุมกระทืบเราหมดแล้ว
จุดประสงค์หลักผู้หญิงไง
ผมมาตอนแรกมายิมก็กลับมาดูผู้หญิงอะ หำล้วน
แล้วดูแต่ละคนนี่นะ
โอ้แต่ถ้าผู้หญิงอะมายิมอะยังไงเจอผู้ชายอยู่แล้ว
แต่เดินเข้ายิมมาเจอ
happy
มีท่าส่งท่าส่ง
ตรงเนี้ยพี่ train เบาไว้รู้ป่ะเนี่ยยังดีดได้อยู่ยังไม่ใช่แล้วจริงๆต้องมานั่งอึน <laughs> หรือว่ามีกล้องไม่รู้นะหรือมีกล้องไม่รู้นะ
ลอยลอยนะ ลอยลอย
ของเหลือของเหลือ
เนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเวลาที่แบบว่ากินดีๆมาเต็มๆเนี่ยมันจะเล่นได้หนักแล้วมันก็จะ happy มันไม่เหมือนตอนที่สมัยโดนยาที่แบบ
เหนื่อยเราแรกๆที่อยากออกกำลังกายชวนเพื่อนไปวิ่งที่สวนรถไฟ
เออ
เพื่อนบอกว่าไอ้ดิวมึงหายใจแบบน่ากลัวมากอ่ะคือแบบ อย่างเงี้ยเหมือนคนจะตายอ่ะเหมือนคนจะ
เออ
เคยเห็นพวกวัวพวกควายเวลาหายใจ
ช็อกอ่ะ
เออ
เออแบบมันหายใจไม่ทันอ่ะ
<laughs> เขาเป็นตอนมาแรกๆก็หายใจแบบนั้น
แล้วตอนนั้นที่บอกว่าที่วูบอะไปทำไงก็ไปหาหมออะไรเงี้ยแล้วเขาอะไร
เหมือนวัวกระทิง
ไม่ไปด้วย
เงี้ย เออ
ก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะมาจากยาที่เรากินเพราะว่า
แล้วกินต่อไหม
<laughs> ก็ยังกินอยู่
กินต่อ
คือยังมีความหวังไงกูต้อง
โอ้โห
เออหวังว่ามันจะผอมก็มันลงมาเกือบ10
ผอมอะไรประมาณเนี้ย
โลอ่ะตอนนั้นน่ะตอนแรกอ่ะเราอ้วนมาก เป็นคนที่แขนเล็กแต่ chubby มากแบบหกหนัก60อ่ะ60 กว่า
อืม อ่า
ตัวเละ
กางเกงแบบไปซื้อแบบพี่เอากางเกง L บอกน้อง L ใส่ไม่ได้ต้อง XL แล้ว
อืม
วันนั้นแหละถึงรู้ว่าเออกูอ้วนแล้วว่ะเพราะว่าเราเป็นคนช่วงบนเล็กมาก
อืม
คนก็จะมองว่าแบบยังไม่อ้วน
เราผอมมันออกแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือแขนเล็กและ
อ๋อ
เหมือนถังแก๊สอะเห็นปะที่มันป่อง
เชื่อไหมว่า เออเออแต่ก่อนแขนเล็กกว่านี้อีกตอนแบบ
แล้วตอนนี้ถามได้ไหมตอนนี้หนักเท่าไหร่ละ
ห้า 50 51ปลายๆประมาณก็เกือบ 52ละ
อืมแต่ถามว่าถ้าในมุมคนไม่ออกกำลังกายถ้าแบบว่าความสูงประมาณเนี้ยแล้วหนัก51 52ถือว่าอ้วนนะแต่หมายถึงว่าพอเราออกกำลังกายแล้วพอมีกล้ามเนื้อขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ หุ่นดีแต่ผมบอกเลยนะว่าผู้หญิงที่แบบว่าเวลาแบบเขาเราไปเห็นตามแบบที่เขาหุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปแบบเขาชอบบิดก้นบิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็เป็นมุม
จำไว้เลยว่าแต่ละคนที่เขากว่าจะได้มาไม่มีนะมาแบบว่า3 เดือน
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้บางคน หนักกว่านั้นเยอะ
เออ
มาวันนี้ออกกำลังถึงเข้าใจถึงเข้าใจจริงๆว่าแบบมันต้องใช้เวลามาก
เออ แล้วผมอยากให้พี่ดิวแบบฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าแบบว่า สมมติว่าใครที่เขาอยากจะเริ่มอ่ะแล้วเขามี mindset ว่า อยากจะ2 เดือน10 โลอยากจะ3 เดือนหุ่นเหมือนเบเบ้อะไรอย่างเงี้ยฝากเขาหน่อยว่าให้เขาเปลี่ยนความคิดยังไง
ๆดิวเคยมีคนบอกดิวว่าอย่าออกกำลังเพื่ออยากสวย
อืม
เออแต่ออกให้มันเป็นแบบเหมือน routine ของเราอะ
อืม
ทำให้มันเหมือนแบบกินข้าวล้างหน้าแปรงฟันอะ
เออ
เออแล้วคุณจะรักตัวเอง
อืม
จริงๆดิวคิดแค่นี้จริงๆแล้วมันรักจริงๆนะ
อืม
เออแล้วมันจะทำให้นึกถึงวันแรกที่เรามาว่ามันเหนื่อยขนาดไหน
ดิ วบอกหน่อยดิวมาจากไหน <laughs> ดิวมาจากไหนที่มาเล่นที่นี่
มัน อ๋อดิวอยากจะบอกว่าบ้านดิวอยู่แถวเจริญเนาะเอเชียทีคนะ เออดิวขับรถมา
เอเชียทีค
สี่อาทิตย์ละ4 วัน
แสดงอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าเขามาไกลกันนะแสดงว่าเขารักในการออกกำลังกาย
ดิวรักไปแล้วดิวบอก
ไม่ได้เพื่อว่ามาเล่นเพื่อให้ลดแค่10 โล5 โล10 โล
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากหุ่นดีนะครับให้คุณไปหายิมเล่นให้ไกลบ้านคุณเกิน15 โลนะครับ <laughs> จะทำให้คุณ
แล้วคุณจะรู้ว่าคุณรักการออกกำลังกายหรือเปล่ารู้ว่าคุณมาเพื่อที่จะเฮ้ยฉันลด5
เปลี่ยนแปลง เพราะว่า
โล10 โลอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นข้อดีอย่างนึงคือผมบอกให้ว่าทำไมพี่ดิวเขาเลือกที่จะมาจากเจริญนครมาที่นี่เนี่ยเพราะผมบอกเลยว่าการที่เราไปเจอเทรนเนอร์ที่เขาแบบคนมีความรู้จริงๆอย่างพี่เสืออย่างพวกคนที่ดังๆในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันได้ผลจริงคือผมใช้คำว่ามันเสียตังค์แต่มันไม่เสียเวลาแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บตัวฟรีด้วยบางคนไปเล่นกับคนที่แบบไม่รู้เรื่องตังค์ก็เสียเยอะหุ่นก็ไม่เปลี่ยนแล้วทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีกับฟิตเนสอีก เดี๋ยววันนี้นะครับคร่าวๆก็เดี๋ยวพี่ไป cardio ต่อใช่ไหม ก็ขอบคุณทั้งพี่ดิวพี่เสือมากเลยนะครับที่มาเป็นแบบแล้วก็มาเป็นผมใช้คำว่ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเริ่มแล้วกันแล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่า
ค่ะ
สนใจจะมาเล่นกับพี่เสือนะก็ติดต่อมาได้ที่ Smash Gym หรือว่าติดต่อพี่เสือได้ตรงไหนบ้างครับ
ที่ IG นะครับ Tiger MVP
เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้แล้วก็คุณผู้ชมนะไอ้แก๊งผู้ชายไม่ต้องมาบ่นนะเดี๋ยวผม ให้ไปส่องใน Instagram ได้ของพี่ดิวนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ไม่งั้นเดี๋ยวมาเป็นอีกอุ้ยไม่ให้อีกแล้ว
ขอว้าวขอว้าว
ขอ warp เดี๋ยวเปิด warp ให้นะครับส่วนผมก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมใส่ไว้ท้ายคลิปให้นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่สองคนมากนะครับสวัสดีครับ